สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเรามาทดสอบสินค้าเข้าใหม่ก็คือ GTX สี่หกศูนย์ นะ มาดูว่า GTX สี่หกศูนย์ เนี่ย วิ่งบน Full เอช ดี บน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ดันด้วย ไอ เจ็ด สองพันหก ใส่แรม ดี ดี อาร์ สาม แปดหก สิบหก กิก GTX สี่หกศูนย์ นี้จะทำ frame rate ได้เท่าไหร่ ถ้าเราปรับเป็นสวยที่สุดด้วย นี่สวยที่สุดบน หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกสิบ เฮิรตซ์ Full เอช ดี นั่นเอง แล้วเอาเหมือนเดิมครับ Phantom Lancer ตัวกระตุก แห่ง .A มาสู้กัน ดูสิ ดู frame rate จาก เจ็ดสิบ ลด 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 โอ้โห ลดลงแล้ว เออ แต่ก็ยังดีอยู่ การ์ดจอทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ไอ เจ็ด สองพันหก มันดัน GTX สี่หกศูนย์ ได้ดี ดันได้เป็นอย่างดี อ่ะ อันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ frame rate ที่ดีอยู่ หกสิบ กว่า อ่ะ พอ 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 อูจะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตายเลย นี่คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เพิ่มเข้าไป เลเวลสูงสุด เลเวลสูงสุด ใส่ของก่อน อืม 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 อือ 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 ให้กินมูลชาร์จก่อน เพิ่มความเร็วการตีนี่ เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ที่อื่นก่อน อ่า ดู สองต่อสอง ครับ สอง สอง ตัวการ์ดจอ GTX สี่หกศูนย์ ของ ASUS นะ ใบนี้ต่อไฟเพิ่มเป็น หกบวกหก พินนะครับ ราคาย่อมเยาและประสิทธิภาพดีมาก เออ ยังไง อืม สี่ตัว โอ้โห ใส่กันหนักมาก ใส่กันไปแล้ว เฮ้ย ตาย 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 เฮ้ย ลบ บวกต่อ โอ้โห เฮ้ย เหลือ สี่สิบ กว่า frame rate frame rate ตกเหลือ สี่สิบ กว่า นี่คือแบบกระจายเงากันเยอะนะ สอง สอง Phantom Lancer อืม ต่อไป สาม สาม ดีกว่านะ สี่ต่อ สี่ เอายัง นี่ frame rate ตอนนี้ หกสิบสอง ปึ๊บ โอ้โห สามสิบ เฮ้ย โอ้โห อือหือ สิบกว่าเว้ย โอ้โห การ์ดจอลดการทำงานเหลือ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทันที เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ นี่ การ์ดจอ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย พอมีจำนวนไอ้นี่มากขึ้น แรมการ์ดจอมี หนึ่ง กิก กินไป แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เมก เออ อันนี้โอเค แรมเครื่องอ่ะ สิบหก กิก กินไป แปดจุดแปด กิก ก็คือ แปดพันแปดร้อย กว่ากว่าเมก อ่ะฮะ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนี้ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะเอาคนมาเคลียร์ จัดการมันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นน่ะ อ่านี่ เดี๋ยวนี่ยิงเข้าไป กินมูลชาร์ด นี่ ไม่ต้องเดินเร็วก็ได้ เอาไม่เป็นไรมีก็ได้ นี่นี่อ่ะ ดูความกระตุกใหม่ เอา sniper มายิงเงา ปึ๊บ ปั๊บ เฮ้ย หัว ปั๊บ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  นี่ยิงมาเนี่ย ยิงสิ ยิง เออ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  อืออือโอ้โห frame rate ลดฮวบอะการ์ดจอทำงานดีนะครับ CPU ทำงานดี ไอ เจ็ด สองพันหกร้อย ก็ขายนะครับ บน MAINBOARD Gigabyte เอช หก หนึ่ง เอ็ม เอส สอง พี นะครับ ใบนี้ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ใส่ได้ทั้ง Gen สอง และ Gen สาม ครับ เข้าไปลุยลุยลุม snipe ดิ สู้ได้เปล่า เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง ตายห่าไปเลย snipe ต้องเปลี่ยนของ เดี๋ยวดูนะว่า พี แอล กับ snipe เป็นดูดเลือด อ่ะ ดูดเลือด แล้ว เอาเข้า อ่ะ ลองดู ใครชนะ อืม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 ใครชนะ โอ้ย เอามา เอา เดี๋ยว snipe ด้องเลย เอาเปลี่ยน เปลี่ยน ดูทดลอง ทดสอบ frame rate กันนะครับ สมมุติใส่อย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่เซงยาชะเข้าไปนะ ไป ดู ปั๊บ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 เออเออโอ้โห ผล test เป็นดังนี้เลยนะครับ GTX สี่หกศูนย์ ต่อไฟเพิ่ม หกบวกหก pin จากแบรนด์ ASUS นะครับ ดันด้วย ไอ เจ็ด สองพันหก ดี ดี อาร์ สามสิบหก กิก ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่าผ่ ภาพวันที่เรายังคงกอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝัน